สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงชวนมาเกากับเปาเจษฎา EP 66 ครับ EP นี้นะครับมีคนอยากให้ผมเล่าความเม่าของตัวเองในอดีตว่ามีนะครับเรื่องที่เคยเม่าที่สุดในชีวิตการเทรดของผมเนี่ยนะครับในช่วง 11 ถึง 12 ปีที่เทรดมาเนี่ยนะครับรู้สึกว่าเรื่องไหนเม่าสุดนะครับซึ่งจริงๆก็คิดนะครับจะเล่าเรื่องที่เม่าสุดก็มานั่งนึกๆเอ๊ะเรื่องไหนเม่าสุด ปรากฏว่าคิดไปคิดมาจะว่าเม่าสุดเนี่ย หายากครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันสุดเกือบทุกเรื่องเลยนะครับดังนั้นนะครับก็เลยเอามาทำเป็นคลิปชวนมาเกาแต่ว่าเปลี่ยนจากคำถามนิดนึงก็เปลี่ยนมาเป็นรวมมิตรเรื่องเม่าที่ผมเคยทำทั้งหมดในการเทรดนะครับที่นึกออกนะตอนนี้นะว่าผมเคยเม่าแบบไหนมาบ้างนะครับจะได้เป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับไม่ต้องไปพลาดเองเนาะก็คือเรียนรู้จากความเม่าของผมนะครับแล้วก็เอาไปนะครับป้องกันไม่ให้ตัวเองทำตามนะครับเริ่มจากเรื่องแรกเลยนะครับก็คือตอนที่ผมเข้ามาตลาดใหม่ๆเนี่ยนะครับก็ 11-12 ปีก่อนเนี่ยตอนนั้นเนี่ย inside เยอะมาก ซึ่งจริงทุกวันนี้ก็มีข่าว inside นะแต่ว่าตอนนั้นอ่ะโอ้โหตอนตลาด bullish ดีมากๆเนี่ยนะครับโอ้โห inside เต็มไปหมดเลยแล้วก็ inside นะครับหลายตัวก็วิ่งจริงๆนะครับแต่ว่าหลายตัวเนี่ยนะครับก็ไม่วิ่งซึ่งตอนที่ผมเข้ามาในตลาดใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นตลาดมัน bullish พอดีครับก็ตอนนั้นอ่ะผมก็ซื้อตาม inside แรกๆก็ได้กำไรดีครับมีบางตัวที่ขาดทุนบ้างแต่ก็ไม่เยอะเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าช่วงที่ตลาด bullish ก็คือต่อให้ตัวไหนที่ขาดทุนอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวมันก็วิ่งกลับขึ้นมาก็คือมันลงไปแป๊บนึงแล้วสักพักมันก็กลับขึ้นมานะครับปรากฏว่าผมก็เล่นตาม inside ไปเรื่อยๆครับแล้วก็ด้วยความ bias นะครับทำให้ ดอกหลังๆครับก็คือพอตลาดมาเริ่มเป็นขาลงเนี่ยนะครับหุ้นหลายตัวมันก็เทลงมาไอ้พวก inside ก็คือมันไม่ใช่เรื่องจริงอะนะครับก็มันก็ลงมาแต่ด้วยความ bias ของผมนะครับผมก็แบบ คือ พอมันลงมาเนี่ยแทนที่จะ stop loss แทนที่กราฟมันพังผมก็รู้สึกด้วยความที่แบบไม่เคยได้เงินมาจากตอนที่มันมีข่าว inside เนาะนะครับเพราะฉะนั้นตอนที่มันลงมาเนี่ยนะครับก็คิดเอาเองนะครับหรือได้ยินมาบ้างก็แบบเฮ้ยไม่หรอกมันแค่ตกลงเฉยๆเดี๋ยวแบบมันก็ขึ้นต่อหรือไม่ก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเจ้ามันเคลียร์คนออกเฉยๆถัวครับ ตอนนี้มันลงมาผมก็ถัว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 นะครับซึ่งถัวมาตลอดทางเลยนะครับพอสุดท้าย เรื่องนี้นะครับมันโหดตรงที่ว่าจุดที่ผมทนไม่ไหวและ cut loss แทบจะเป็น low ที่สุดของรอบนั้นเลย นะครับจุดที่ผมขายเนี่ยต่ำกว่า low สุดของรอบนั้นเนี่ยแค่ไม่กี่ช่อง หลังนั้นมันนะครับก็ออกข้างพักตัวแล้วก็ขึ้นยาวเลยนะครับทำให้แบบ mindset พังแบบหนักมากครับคือตอนนั้นเนี่ย ด้วยความที่เรารู้สึกเอาว่าไอ้ข่าว Insight เนี่ยนะครับมันเคยทำกำไรให้เราได้ดังนั้นเราก็รู้สึกว่า Insight ที่ได้มานะครับที่ได้ยินมาเนี่ยคือเรื่องจริงนะครับดังนั้นพอเวลาเราคิดว่าข่าว Insight เป็นเรื่องจริงเนี่ยไม่ว่าตลาดมันจะลงแค่ไหนกราฟมันจะพังแค่ไหนเราก็จะไม่ขายและมีแนวโน้มที่เราจะถัวด้วยนะครับดังนั้นไอ้ครั้งนั้นเนี่ยคือเจ็บหนักแบบหนักมากนะครับลบแบบถ้าคิดเฉพาะหุ้นตัวนั้นตัวเดียวเนี่ยนะครับก็ลบประมาณ 70% 60 ผมว่าน่าจะประมาณ 60-70% ได้นะครับคือมันมองยากแล้วตอนนั้นเพราะว่ามันถัวมาหลายรอบนะครับแต่ว่าแบบ หนักหนักมากจริงๆแล้วรอบนั้นคือตอนนั้นผมไม่ได้จดบันทึกด้วยแต่รู้ว่าเงินหายไปเยอะมากนะครับก็รอบนั้นคือรอบที่ผมรู้สึกว่าหนักมากที่สุดครั้งหนึ่งเลยเม่ามากที่สุดครั้งหนึ่งเลยนะครับนี่คือเรื่องแรกนะครับเรื่องที่2ก็คือรู้สึกว่าตัวเองอยากซื้อหุ้นปันผลนะครับก็ไม่รู้ครับว่ายังไงผมเห็นว่าเนี่ยข่าวมันออกว่าเดี๋ยวจะปันผลนะครับเป็นเงินด้วยปันผลเป็นหุ้นด้วยผมคิดโอ้โห เรื่องปันผลเป็นเงินด้วยปันผลเป็นหุ้นด้วยเทียบกับราคาตอนนี้นี่คือแบบ โคตรโคตรถูกอ่ะคือแบบปันผลออกมานี่แบบคิดออกมา ปันผลเป็นเงินกับเป็นหุ้นแปลงออกมาโอ้โหมัน10 กว่าเปอร์เซ็นต์20%เลยเว้ยคือแบบรู้สึกแบบรวยแน่รอบนี้ทำไมคือตอนนั้นผมเข้าไปพอเห็นข้อมูลปุ๊บผมก็เข้าไปซื้อตอนที่จะซื้อแบบ bid offer มันไม่เห็นขึ้นเลยไม่เห็นมีคนมาไล่ซื้อเลยผมก็ซื้อไปครับ หลังนั้น2วันต่อมานะครับพอมันปันผลเป็นเงินปันผลหุ้นราคามัน dilute ครับ dilute ลงมานะครับพอๆกับที่ผมได้เงินปันผลกับหุ้นนะครับแล้วกว่าหุ้นปันผลจะเข้าพอร์ตนะครับซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้นะว่ามันผมนึกว่ามันจะเข้าเลยกว่ามันจะเข้าพอร์ตก็ใช้เวลานะครับแล้วหลังจากที่มันปันผลเป็นเงินกับเป็นหุ้นเนี่ยมันลงยาวเลยครับ นะซึ่ง ผมก็มารู้ตอนหลังว่าแบบเอ้ยจริงๆเวลาซื้ออะนะครับปันผลเนี่ยถ้าเกิดว่า เราซื้อก่อนปันผลแค่ไม่กี่วันอ่ะมันราคาที่เราซื้ออะครับเวลาได้ปันผลมันก็จริงแต่ว่า มันก็จะ dilute ลงมาเท่ากับเงินปันผลหรือหุ้นที่เราได้อยู่ดีนะครับแล้วหลายตัวมันลงเยอะกว่านั้นด้วยนะครับดังนั้นถ้าจะซื้อหุ้นปันผลเนี่ยมันต้องซื้อก่อนหน้านั้นนานๆแล้วก็มันต้องคำนวณอะไรหลายอย่างเหมือนที่ผมเคยไลฟ์นะครับไปก็ตอนนั้นอ่ะผมก็เลยแบบเริ่มมาศึกษาเพราะว่าซื้อแบบเม่าๆอย่างเงี้ยมาหลายรอบคือซื้อเสร็จปุ๊บได้ปันผลมาราคา dilute เหมือนไม่ได้เลยแถมนะครับไอ้ปันผลที่ได้เนี่ยโดนหักภาษีด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่จะซื้อปันผลก่อนที่มันจะขึ้นปันผลวัน2วันเนี่ยนะครับไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมเคยเม่ามาก่อนนะครับ ก็ <laughs> เลยมาทำไลฟ์ให้นะครับเรื่องที่3ก็คือ จำราคาแพงสุด ก็คือสมมติเห็นหุ้นตัวหนึ่งอ่ะ มันวิ่งขึ้นไปวิ่ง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 ขึ้นไปนะครับพอมันจากสมมติมันวิ่งจาก3บาทไป30สมมตินะครับ ผมก็เห็นมัน30พอมันลงมา30เนี่ยนะครับ จาก3บาทขึ้นไป30อาจจะใช้เวลาสักปีกว่าๆ2ปีนะครับแล้วพอราคามันลงมาจาก30เหลือ15บาท นะครับผมรู้สึกว่าหุ้นตัวนั้นมันถูกซึ่งตอนนี้มันเกิดขึ้นในปีแรกๆคือปีที่ผมเข้ามาในตลาดปีแรกมันง่ายนะครับแล้วพอปี2ปี3นี่คือแบบเจอตลาดยากพอดี <coughs> ผมเห็นว่าเฮ้ยหุ้นมันลงมาจาก30บาทแล้วตัวเนี้ยมันขึ้นมาจาก3บาทหุ้นโคตรดีเลยคือแบบ คือถ้ามันไม่ดีมันจะขึ้นมาได้ไงวะเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าจาก30บาทลงมาเหลือ15บาท ถูก เนี่ยมันถูกแล้วลงมาครึ่งนึงนะครับประโยคหลายๆประโยคคลาสสิกเริ่มเข้ามาในหัวนะครับจงกล้าในตอนที่คนอื่นกลัวนะครับซื้อเลยครับตอนมันลงมา 50% ซื้อ นะครับแล้วพอมันลงมา 75% ผมก็ซื้ออีกนะครับคือผมรู้สึกว่าแบบโคตรถูกคือตอนนั้นแบบเราจะต้องก้าวไว้เราจะต้องก้าวไว้แบบเหมือนแบบ ตอนที่มันลงมาเนี่ยถูกๆนะครับปรากฏว่าลงไปเรื่อยครับ ลงไปจนจบรอบมันต่ำกว่า3บาทที่ผมเห็นด้วย นะครับขาดทุนหนักมากนะครับแล้วนะครับกว่าจะเรียนรู้ว่าเฮ้ยไอ้ที่เขาบอกกล้าตอนที่คนอื่นกลัวเนี่ยมันสาย VI เว้ยมันคือสายพื้นฐานเว้ยนะครับแล้วไอ้หุ้นที่มันลงมาเนี่ยจาก30บาทเนี่ยนะครับทำมามองย้อนกลับไปมันคือหุ้นที่เป็นขาลงมันจบรอบแล้วนะครับแล้วผมไปเจอหุ้นจบรอบที่แบบมันไม่ได้มามีเก็บของใหม่คือจบรอบเลิกเลย นะครับเพราะสมัยตอนนั้นมันเป็นแบบหุ้นบางตัวที่แบบเลิกออกจากตลาดนะครับถ้าใครอยู่ในตลาดมานาน10 11 ปีเนี่ยย้อนกลับไปหุ้นหลายตัวในตอนนั้นน่ะมันออกจากตลาดไปแล้วนะครับ ผมเจอแบบนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ มันเป็นหุ้นที่เขาเรียกว่าเม่ารอบนั้นน่ะคือเม่าที่เกิดจากการจำราคา นะครับแล้วคิดว่าหุ้นมันจะต้องกลับไปที่ราคาเดิมซึ่งความเป็นจริงไม่จำเป็น นะครับหุ้นไม่จำเป็นต้องกลับไปที่ราคาเดิมทั้งขาขึ้นขาลงนะอย่างสมมติหุ้นดีๆอ่ะคุณเคยเห็นมันบาท2บาทมันอาจจะขึ้นมา4-50มันไม่จำเป็นจะต้องกลับไปที่บาท2บาทอีกแล้วตลอดชีวิตของหุ้นมันเลยก็ได้เพราะถ้าหุ้นมันดี ในนะครับในลักษณะคล้ายๆกันแต่เป็นทางตรงกันข้ามก็คือถ้าหุ้นมันแบบ เขาเรียกว่าหุ้นโดนเก็งกำไรขึ้นมาสุดโต่งนะครับเขาเลิกเล่นแล้วหรือแบบพื้นฐานเปลี่ยนนะครับมันก็ไม่จำเป็นต้องกลับไปที่ราคาเดิมเช่นหุ้นราคา30บาทมันจะไม่กลับไปที่30บาทอีกเลยตลอดชีวิตมันเลยก็ได้จนออกจากตลาดไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องที่3นะครับเรื่องที่4เม่าอันที่4ครับก็คือซื้อตามราคานักวิเคราะห์ ไปอ่านเลยครับ ราคาเป้าหมายที่แบบมีนักวิเคราะห์หลายๆโบกอ่านทุกโบกนะครับเอาราคา consensus มาดู มีเฉลี่ยด้วยนะนึกว่าตัวเองฉลาดมากเอาราคา consensus มาเฉลี่ยนะครับบวกกันหารเฉลี่ยแล้วคิดมันเฉลี่ยมาตัวนี้5บาทกว่าตอนนี้3บาทกว่า คือกำไรเห็นเห็นนะครับ นี่ขนาดเอาราคาเฉลี่ยนะไม่เอาราคาสูงสุดนะครับ3บาทผมซื้อครับ ซื้อไป นะครับราคามันลงผมก็ซื้อ หนักเหมือนกัน <laughs> ไม่เหมือนไม่ต่างจากไอ้รอบแรกๆก็โดนหนักครับเพราะว่าสุดท้ายพอราคามันลงไปเรื่อยๆนะครับราคาเป้าหมายปรับลงจ้านะครับก็คือเขาก็ปรับลงบอกผลประกอบการเปลี่ยนธุรกิจเปลี่ยนนะครับก็ทำไงนะครับคัดไปอีกครับโดนอีกหนักอีกครับอันนี้คืออันที่4ครับอันที่5ครับตอนเข้ามาตลาดใหม่ๆเม่าอันนี้คือเม่าแบบ เม่าที่ผมว่าน่าจะเคยเป็นหลายคนนะก็คือเข้าเสร็จปุ๊บเห็นหุ้นมันวิ่งแรงซื้อแบบไม่มีความรู้เลยเห็น trigger เห็นมันเปิดดูหุ้นแล้วมันวิ่งอ่ะแล้วก็รู้สึกดีพอซื้อเสร็จปุ๊บแล้วมันวิ่งจริงๆ นะครับก็คือพูดง่ายๆไปซื้อตอนที่มันกำลัง sprint พอดีบวกไป 3-4 ช่องขาย แล้วได้กำไรตอนนั้นแบบซื้อใช้เงินไม่เยอะนะได้กำไรวัน500 1,000ภายในเวลาแบบไม่กี่นาทีผมรู้สึก โอ้ยกูเจอทางสว่างแล้วโคตรง่ายคือซื้อปุ๊บมันวิ่งวิ่งวิ่งไม่เห็นต้องดูกราฟเลยนะครับผมก็นั่งมองหุ้นหลายๆตัวบางตัวซื้อแล้วมันจะไม่วิ่งก็รอมันพอมันวิ่งก็ขายแล้วก็กำไรก็ตอนที่ผมเข้ามาเม่าใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นตลาดมันดีไงนะครับปรากฏว่า นะครับขนาดตลาดดีนะซื้อบางตัวแล้วมันร่วง พอมันร่วงด้วยความที่ไม่มีความรู้อะไรเลยครับรู้สึกว่าสมมติหุ้นมันวันนั้นมันบวกมา 2-3% ผมไปซื้อตอนที่มันบวกมาแล้วแล้วพอมันย่อลงมาผมก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะครับคือแบบเขาอะไรเงี้ยก็คือรู้สึกแบบเอาภาพในอดีตมาปรากฏมันลงไปเรื่อยๆ เนื่องจากเราไม่ได้ดูกราฟไม่มีแผนไม่มีเลยครับร่วงไปเรื่อยๆก็นะครับรู้ตัวอีกทีคือลึกแล้วนะครับก็คือเวลาได้อะซื้อมั่วๆเวลาได้ 2-3 ช่องครับ แต่โดนเป็น10กว่าจะยอมกว่าจะอะไรเงี้ยนะครับโดนเป็น10แล้วพอขายไปหลายครั้งขายเสร็จปุ๊บมันดีด นะครับก็คือไปขายที่ก้นมาเลยเพราะว่าเราขายจนแบบตอนที่กราฟมันแบบลงไปลึกแล้วหรือไปถึงแนวรับข้างล่างแล้วอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นคือเวลาได้นิดเดียวเวลาเสียเสียโคตรเยอะเพราะว่าไม่มีความรู้นะครับไม่รู้จะขายตรงไหนนะครับทั้งตอนขายทำกำไรแล้วก็ตอนนะครับขาย stop loss แล้วก็ไม่รู้จะซื้อตรงไหนซื้อมั่วๆทำให้ทุกอย่างพังหมดนะครับอันนี้คือข้อ5นะครับแล้วก็ข้อ6เม่าที่6ก็คือเม่าตอนที่เข้ามาในตลาดเนี่ยตอนนั้นน่ะ10-11 ปีแล้วคุณไปเปิดกราฟย้อนหลังดูตอนนั้นเป็น bullish มากๆนะครับก็คิดว่าตัวเองเก่งครับได้กำไรมาแบบมั่วๆซื้อมาแล้วก็แบบคิดว่าตัวเองเก่งนะครับยิ่งหุ้นขึ้นนะครับผมยิ่งเอาเงินที่อยู่เงินเก็บมาใส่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 ขึ้นไปเรื่อยเพราะว่าตลอดทางที่ขึ้นมาได้กำไรง่ายไงนะครับตอนเสียเสียตอน ใช้เงินเยอะสุดครับตอนนั้นพอมันเริ่มลงอ่ะก็คือตอนนี้ลงเงินเยอะที่สุดตอนนั้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาได้ก็ได้จากฐานเงินต่ำๆเอาง่ายๆเวลาได้ได้จากฐานเงิน 3-4 แสนแต่เวลาเสียเสียจากฐานเงินเป็นล้านนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเม่าหนักๆเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนเราคิดว่าตัวเองเก่งด้วยไงนะครับยิ่งคิดว่าตัวเองเก่งตอนขึ้นมาแล้วคิดว่าตัวเองเก่งเนี่ยยิ่งใส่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 ดังนั้นผมเลยเตือนเมื่อรอบโควิดนะครับเมื่อหลายปีก่อนถ้าใครจำได้ปี 2019-2020 ว่าใครเข้ามาในตลาดหุ้นตอนช่วงโควิดคุณอย่าเพิ่งคิดว่าคุณจะออกเป็น full time หรือคิดว่าแบบเฮ้ยวิธีใช้อยู่มัน work แล้วเพราะตอนนั้นตลาดมันง่ายมันขึ้นมาจาก bottom นะครับแต่ว่าคุณถ้าใครอยู่ในตลาดมานานคุณจะรู้ว่าเฮ้ยของจริงตลาดเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้น เนี่ยคือไอเดียอ้อเม่าอีกอันหนึ่งเพิ่งนึกได้พอดีเม่าที่คิดว่าตัวเองอ่ะ ซื้อของพร้อมเจ้า แบบสมมติเห็นมันมีแบบ bid offer แล้วก็ตั้งตั้งตั้งมีการซื้อซื้อซื้อใหญ่ๆอะไรไหมคิดรวมกันแล้วแบบเงินเป็น10-20 ล้านผมก็คิดโอ้ยเจ้ามันซื้อนี้แน่นอนนะครับไปซื้อตามหรือไม่ก็แบบเห็น big lot โอ้โห big lot โคตรเยอะเลยซื้อกันนอกกระดานโคตรเยอะเห็นทุนต่ำต่ำกว่ากระดานไปซื้อสุดท้ายพังหมดผมถึงไม่ได้รู้ว่าแบบเฮ้ย มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับไอ้ bid ไอ้หลัก10 ล้านเนี่ยนะครับสำหรับคนทำราคานี่คือน้อยโคตรนะครับหรือแบบ big lot นะครับมันก็ต้องมาดูว่าโซนบนโซนล่างกราฟเป็นยังไงต่อตอนนั้นไม่รู้เลยนะครับ bias ล้วนๆพังเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือรวมมิตรความเม่าประมาณ 6-7 ข้อนะครับก็มาเล่าให้ฟังนะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์กันแล้วก็อย่าเม่านะครับตอนนี้เราก็ เข้าสู่โครงการงดเม่าเข้าพรรษานะครับหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากความเม่าของผมในครั้งนี้แล้วก็เติบโตเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับส่วนวันอังคารหน้ามันจะผมจะมีอะไรมาเกาให้อีกก็เดี๋ยวโปรดติดตามนะครับเจอกันสวัสดีครับ